มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุ๊บ เตรียมแจ้งความเอาผิดลุงพลเป็นบทเรียนนะคะ หมอปลาปรึกษาทนายค่ะ นักปั้นมือทองไม่ทนนะคะ หลังมีการนำรูปตัวเองไปร่วมเปิดบัญชีขอรับบริจาค สร้างศาลาวัดภูหลวงจังหวัดมุกดาหาร ออกมาเผยแพร่ค่ะ ล่าสุดนะคะ อุ๊บวิริยะนั้นเตรียมปรึกษาทนายความเพื่อแจ้งความเอาผิดละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ระบุว่าข้อเท็จจริงตัวเองเห็นภาพนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ก่อนหน้านี้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจึงปล่อยผ่านไปค่ะ หลังจากเกิดความขัดแย้งกันแล้วก็ลุงพลยังมีท่าทีเปลี่ยนไป จึงต้องแจ้งความเอาผิดเพื่อเป็นบทเรียนนะคะ และที่สำคัญเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้เพราะว่าตนเองไม่มีส่วนรู้เห็นในการรับบริจาค และไม่เคยเห็นเงินจำนวนนี้เลยค่ะ นอกจากนี้หมอปลากับภรรยาก็เตรียมปรึกษาทีมทนายความ เพื่อเดินหน้าตรวจสอบเครื่องดักฟังที่พบในรถของลุงพล หลังถูกกล่าวหาเป็นคนทำนะคะ โดยต้องการให้ตำรวจดำเนินการสอบสวนเพื่อหาบุคคลที่นำเครื่องนี้มาแอบติดเอาไว้ เพราะว่าลุงพลนั้นในฐานะผู้เสียหายไม่ยอมเข้าแจ้งความทำให้เรื่องนี้ยังคงคลุมเครือ งั้นตัวเองขอแจ้งความเองเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตทันทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ